เอ้าเฮ็ดหยังแหน่ไปจนไข้แตกน่ะ
ไปนอนอยู่
เนาะไปนอนอยู่กับไข่บัดนี้
ไปแต่บ้านนี่
ไปนอนกับไข้
บ่สบายบัดนี้
อืม
เอ้า
แม่เจ้าหันเราเป็นแนวใดเดี๋ยวเราเราบ่สำบายบ่นางเอ้ยสิขอถามเจ้าเนาะ
อืม
ที่เขาอีกนะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะโดยมาพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็เพียได้ลงมาทางเรือนน้องมะนาวเพิ่นเนาะหรือว่าน้องเต้าเพิ่นได้ลงมาเยี่ยมยามเพิ่นอ่า ทางสาวเหมยเองก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะในมื้อนี้ก็ได้แวะลงมาหาทางน้องเพิ่น นะแล้วใดเราก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเด้อเนาะอย่าว่าเปิดอย่าว่าเบื่อกันเด้อ FC เด้อเนาะอ่ะแล้วใดก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเราก็สิได้เข้าไปหาทางน้องมะนาวเพิ่นเลยเนาะอือเนาะ
อ่าเดี๋ยวนะเข้าไปก็มีแต่ทางยาแม่
โอ้ ฮอดทางเรือนน้องมะนาวเพิ่นเลย
พอพอกับเขาเมื่อวานนี้ทายได้บัวเขาอีกโอ้ยเมื่อยได้หรอวะก็ที่เขาอีกนะ
เฮ็ดจั่งใด อืม
คลิปแรกนี่
อ่ะสบายดีน้องมะนาวอืม
โอ้โห
เอามาในเลยสาวลายของกินนะ
อือ
คือบ่งเทื่อ
กระโปใส่กระโปรงแล้วมื้อนี้
เป็นลูกค้าเพิ่น
งามได้แบบนี้นะ
เห็นแล้วบางได้
อืม เย็นอีก
อืมมันอากาศร้อนเด้ก็เลยใส่แบบนี้
มานั่งอยู่ห่มมื้อนี้สบายดีน้องมะนาว
กินข้าวกินน้ำนะบ่
สบายดี
โดยอยู่เพื่อนมื้อนี้
อย่าไปพูดอีกน้องมานะไปพูด
อยู่เพื่อน มือวานนี่ไปใช้มือวาน
เออ
มาวันเนาะ
อืม
อืม
ไปหน้าบ่วานนี่
บ้านนี้ไปนะ
แม่น
ไปบุญปากมันบ่
ไปหน้า
อืม
นางพูดไปก่อนนางใช้บ่ปิดหน้าพุ่นบ่
เด้อวยเขายัง
เอาบ่ได้ไปหน้าบ่
บ่
เลย
เมื่อวานนี้เพิ่นไปเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไป
มื้อนี้เป็นจั่งใดคือว่าบ่ไป
เมื่อยวานไปมาแล้วไข้เมื่อย
เอ้าเฮ็ดหยังแหน่ไปจนไข้แตกน่ะ
ไปนอนอยู่
เนาะไปนอนอยู่กับไข่บัดนี้
ไปแต่บ้านนี่
บ่สบายบัดนี้
ไปนอนกับไข้
อืม
เอ้า
แม่เจ้าหันเราเป็นแนวใดเดี๋ยวเราเราบ่สำบายบ่นางเอ้ยสิขอถามเจ้าเนาะ
อืม บ่สบาย
โอ้เห็นเราอยากหงุดหงิดกับเจ้าหั้นนะ
อืม
แม่น
เออ
FC เพิ่นก็คิดว่าแม่เจ้าได้กำลังสิป่วยตอนนี้
แม่น แต่ว่าเราเรา
ว่าสิไปหาหมออยู่วันที่26นี่
เราสิไปคือกันบ่เออ
อืม
หาหมออยู่ใช้บ้านเฮาบ่
เราเราเป็นไข้บ่
บัดสิไปย้านแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีมาบ่ครบเอา
มากับ
บ่เป็น
เราไปน่ะ
โอ้บ่เป็นหยังก็ไปเราไปเวียกไปงานบ่ครบเขาเจ้าก็เมือ
หยัง
ไปเอายานะ
บ่แม่นเราไปเที่ยวเนาะ
อืม
ลางเทื่อก็เพิ่นไปเอายามาให้ชื่อจ้ะเราว่าสิมาวันที่26เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีทางบ้านคำนะอื้
เราไปเวียกเด้ โอ
ม
โอ้ก็ต้องนัดกับเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
ถ้าบ่นัดเพิ่นก็คือเว้าได้มาเสียเที่ยวได้เนาะ บัดนี้เพิ่นสิมามื้อใดซะ
วันที่หาโชคว่ะ
25 26เจ้าไปเอายาวันที่เท่าใดซะ
จะหาโชคคือกัน
ให้เพิ่นมาก่อนบ่ได้บ่
โอ้
ส่วนประมาณวันที่ 17 28ซะ
มาเกินแฮะ อ๋อ
อยู่ที่19เพิ่นนัดนะ
เออๆอัน
อืม
แต่ว่า
ลงมาบ่นัดลง
เจ้าสิเป็น
เราก็บ่ไปวันที่ 26เนาะ
เป็นแนวใดก็เจ้าต้องไปเอายาก่อนเพราะว่าสำคัญ
อืม
ยาเจ้าเบิดก่อน
ไป
แม่น
แม่นเบิดแล้วบ่นาง
ซักยา เบิดแล้วยัง
หั้นเด้
ยังดำ2-3มิด
เอ้ยก็ต้องไปเอาแหล้วเนาะ
แม่นต้องเอายาก่อน
อืม
ต้องเอายาก่อนนัดเพิ่นทีหลังก็ได้
มากิน ต่อเนื่องบ่
อืม
กินบ่ต่อเนื่องแล้วแนวน้องสิแบบเนาะก็กำลังเริ่มฟื้น
มื้อเช้านี่ไปไสซะมื้อเช้านี่
มันสิเซาแล้วเด้
ไปใช้ว่าสิย่างไปที่เจ้าแล้ว
โอ้คือว่าเห็นว่าเพิ่นเห็นว่าเจ้าแล่นเข้าห้องน้ำไผมื้อเช้านี่
ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆมันเจ็บท้องแรงเลย
เพิ่นเพิ่น ฮะ
บ่ดอกเจ็บท้องแรง
ปวดท้องหนักอือ
เจ้าแล่นเข้าห้องน้ำเพิ่น
อืม
เจ้าของเพิ่นอยู่อยู่บ่
บ่
ข้อยได้ยินเพิ่นเอิ้นว่า อ้าวคนมันใช้เข้าห้องน้ำว่าแม่เจ้าดึงออกว่าซั่นข้อยกำลังกินข้าวตอนนั้นน่ะ
บ่ให้ย่างมาอีกแล้ว
อื
อืม
ม
เจ็บ
แม่
แต่ว่าแม่
ท้องหนัก
เจ้าไปนำอยู่บ่จ้ะ
อืม
อืม
เจ้าไปดิเทือนข้อย
อืม
วันนี้เจ็บท้อง เห็นห้องน้ำข้างทางก็แวะเลย
ห้องน้ำเจ้าก็มีเนาะ
อืมมี
มีแต่ว่าเจ้าไปฮอดเรือนข้อย
อืมไปฮอดใช้เพิ่นไปนำก่อน
เจ้าว่าสิไปเรือนชาวลายนี่บ่
ไปยังบ่ถึง
อืม
เย็นว่าเจ้าสิไปกว่าหันไปจักแล้วจั่งไปนำ
จังเนาะ
ไปหั้นแหล้วกลัวก็บ่ไกลคือเจ้าดอกกลัวก็
อืม อ๋อ
ตา
เจ้าบ่ไกล
ย่าง
กว่าก็บ่เกินเรือนกันพู้
ไกลแล้ว
อืม
ย่างไปคาจุฬาพุ่นแหละเรือนสาวตา
เออเพื่อสิฮอดเพื่อสิว่า
ฮ้อนแดดช้ำเนาะ
ไข่แตกตื้ออีก
สองหลักสามหลักพู้นเนาะ
อืม
กินยาแล้วบ่ว่าไข้
ฮะกินเลย
กินยาแล้ว
กิน
โดยก็ช่วงนี้น้องมะนาวนี่สิอ่าธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นบ่ได้แต่งแต่ว่าก็งามคือเก่า
อืมเลยเลื่อน
แต่งได้สมแต่ง
แต่งอยู่บ่น่ะ
แต่งแล้วมันหน้าดำคือเก่า
เจ้า
ถ้าแต่ง
ข้อยกำลังสิปลอบ
ก็อย่าตากแดด
เลยเนาะ
ใจเจ้าว่าเจ้าบ่
หลายแล้ววะ
แต่บ่มีแต่ง
แต่งได้
เออ
มาบ่งามนะ
อ๋อที่จะแต่ง
นางงามนึกว่าอีนาง
อืม
อืม
อะนะเออ
ขาบ่ถึงบ่ขาบ่ถึง
กระโดงตกได้หันไปนั่งแบบฉัน
อืม
อาสาเอาบ่อันนี้
เป็นไข้ช้ำ
เอา
ป๊าชื่อ
ใจเด้อ
อุตส่าห์ซื้อกระแลมมาฝากบัดนี้
มัก มักอยู่บ่อันนี้
เมื่อใส่ตู้เย็นได้ไว้บัดนี้
เราไข่ซ้ำติ
อืม
ปิ้ง
เนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้แล้วอืม
ไก่กับหนังเนาะ
เอ้า
พอกินใช่เดี๋ยว
เนาะ
ใส่ตู้
สิไข้
ไข่เอง
เย็นไว้
เนาะ
ชื่อกันก็ได้
คือหลาย
อา
มาให้
แท้นี่
เอ้า
บัดนี้ชาบัว
ใส่ตู้เย็นไว้กินบ่เบิด
ใจเด้อ
อืม
ใส่
มีอ่อน
บ่เป็น
ตู้เย็น
อยู่
หยังโย่แต่
ไว้อือ
บ่ไปเข้าไว้ตู้เย็นอีกบ่ยาก
ดนแหละ
สมพัก
จะมีตู้เย็นอยู่
ไปมาอยู่เฮือนไป
มักอยู่บ่ส้มผักน่ะ
ดินเฮือนดินนี่แหละ
บ่ข้อยบ่อยากรบกวน
นี่ก่อน
อากาศ
แม่
มัน
ลมอืม
เจ้า
อืม
แม่เจ้าพักผ่อนซะ
ให้เราพักผ่อนได้ล่ะ
วางไว้หั้นก่อนวางไว้หั้นก่อน
ระวังให้
เออไว้หั่นก่อน
อืมยันได้
หนักเด้อค่ะ
อ้านี่หลายอย่างเลยนี่เด้อหนังเค็มได้ซื้อมาให้
เราให้เจ้าได้หั้น
สิมากินข้าวปิ้งตับได้แกงเผ็ดบ่แซ่บ
คือว่าเห็น คือเห็นว่ามากินหนัง
แกงผักเหล็กบ่แซ่บ
ไผไผเก่งไผขี้เหล็กน่ะ
หนังงัวเลยค่ะ
อันนี้ได้แซ่บนะนี่ได้ฮบ่นะอืม
แล้วแซ่บบ่น่ะโอ้
อันนี้ว่าจะว่าว่าย่างแล้วก็อันยำรสน่ะ
ยถึกใจขนาด
อืมอันนี้เนี่ย
เอ
มันหอมเด้
มันเป็นหนังงัวพันธุ์เด้
อ
เออมันสิหอม
แม่นๆ
แซ่บแหล้วเนาะ
ซื้อมาถึงใจเพิ่นแล้วแต่เนาะ
ปิ้งเอาเนาะบ่ต้องปิ้งเด้อปิ้งเอาตัวนี้
ซั้นก็เจ้าก็
ไผจ้ะ
ค้างน้ำมันใส่แล้วก็จุ่มลงไป
ทอดเอา
แม่น
อืม
มีหยังนะเจ้าเบิ่งไผ
แล้วก็เอาขึ้นมาโลดแป๊บเดียวบ่ต้องหึงเดะ
ว่า
เออสาวางสาว
กินน่ะ
สาวมิกกี้
อ่า
ถ้าวางมีสองวางเนาะอยู่ทุกวันโคกนี่
มาดินนำเจ้าบ่
บ่
อืม
บางเดียว
ฮะ
เราชื่อมิกกี้เลย
น้องมะนาว
อืม
เขาเจ้ามาดินนำเจ้าบ่
แม่นในช่องเพิ่นน่ะ
อืมพูด
เออ
แม่นสาวมิกกี้
ไทย
คือเท่เพิ่นเป็นชื่อวาง
แม่น
คือวางเมื่อกี้นะ
เอาชื่อแท้แล้วเนาะ
อย่าบอกเลยว่ามีใจคือข้อยอีก
อ้าววางใจนะ
เออ
ใจสว่างแล้ว
แม่นได้วางใจได้เมื่อกี้นะ
ฐานะ โอ้ยเนาะมีผู้บ้านตั้งชื่อคืออีกว่านี้
โอ้ย อันเพิ่นเกิดนำหลังเด้ติ
อืม
เราเกิดก่อน
คือตาให้หลาย
เอ้า
คือตา
แม่นอยู่เนาะ
อืม
จักคนอยู่บ้านคือว่าหลาย
โอ้ยหลายเนาะ
โยเพิ่นฮักเพิ่นแพงถึงอันใดก็บ่คักจำตาเนาะ
มีตาแน่อยู่บ้าน
ก็ตั้งชื่อใส่ซะติ
อา
หลาย
ซื้อทองให้จ้ะ
สีทองนะ
หลายเนาะ
บ่หลายปานใดทอง
บ่หลายบ่
โอ๊ยข้อยว่าเต็มบ้านทอง
เต็มบ้านเลย
อืมหมดบ้าน
ทองใสทองมีทองดี
ทองมีทองดีทองสายกิน
อืม
มีเบิดเนาะอืม
มีทองสายแดกอีก
อืม
แต่แต่แต่เสียใจแต่ชื่อแท้เขาก็ชื่อเมย
อืมเป็นแนวใดนางไข้อยู่บ่ช่วงนี้เจ้า
อืม
อืม มีแต่ไข้เนาะ
อยากไปต่อยายกินหน่อยกะ
อืมๆดีใจนำเด้อ
บ่ได้โอ้สิใช้อาบน้ำนี่สุกก่อ
โอ
เหนื่อย
อืม้
แสดงว่าอาบน้ำที่ผ่านมาบ่เคยฮุกเลยนี่
เมื่อย
ป๊า
โอ้โฮ
ดบ่แม่นปั้นสร้างได้เป็นโตได้จักอันนี้
อา
เออ
ใช่เหนื่อย
อาบ
ไทยน่ะ
อาบน้ำจั่งใดอาบน้ำบ่ฮู้ขี้ไคเนาะ
จวกๆแล้วเปลี่ยนเสื้อแล้วไปแล้วนะบ่
อืม
ผูกเด้อบัดนี้
อืม เธอแคนนะฮุกแล้วแบบจนนัก
แม่นในแขนขานี่พัดแล้วพัดถูได้เป็นผู้สาว
เป็นแสบเป็นสาว
ห้ามตีนแตกเด้อเป็นผู้สาว
เอ้
เจ้า
มัน
า
ไปควย
เตะมันเนาะ
เจ้าไปควยเขียดหาเขียดมีแต่สิแตกหั้นแหละ
บ่เจ้าก็ดูแล
มันแตกมันดิ <laughs> ลมเฮ็ดบ่จักหายลมไหม เดี๋ยวช่วงหนาวหั้นเนาะ
แม่เพิ่นบ่ค่อยสบายช่วงนี้เพิ่นก็อยากหงุดหงิด
ปิ้งนกกระจาบเลย
อืมเราอยากหงุดหงิดก็เลย
เนาะ
ปิ้งนกกระจาบเลยเนาะ
ว่า เว้านำน้องเอาเนาะเราก็ได้
บัดนี้เจ้าอย่าขัดใจแม่เด้อ
บ่ต้องเจ้าสิเมื่อยแท้มื้อนี้
บ่
สิเมื่อยแท้
อืมเมื่อย
เมื่อยจั่งใดปากแดงปลออยู่ชั่วเมื่อย
อันเด้อ
เพิ่นมีเวียกบ้านเด้
เออปากเราบ่ได้ซีด
อืม
แช่เสื้อผ้าเต็มกะละมังอยู่
อืม
อ่านนางบัวเพิ่น
เออ
อืม
แฮ่งจัก
จักเบิดแล้วเพอ
อืม
เมื่อมาแต่เฮือนเพิ่นบ่
ละละละมีสาระเด้
ไผ
เออ
สาระแหน่
แต่เรือนเพิ่นนี่แหล้ว
หยอกกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คือว่าคือข้าวตะกี้
เป็นได
ถูกข้าวได้ดี
เบิดเท่านี้บ่เกิบน่ะ
เอาไว้ที่นี่แล้ว
เออบ่ยองแย่งก็บ่ได้มีเออ
บ่ยอมแย่
โอ้ยจงแยงย่างไปนะยะ
อืมแบบนี้แหละอีเตะ
บ่ได้แขนหัก
ลม
โลดนี่
อืม
อย่าไปเอาของสาลายได้ลมหัวฟาดพื้นนะเด้อ
เอาแบบมาดาวแล้วเนี่ยนะเอาเกิบมาดาว
ถือเกือบอีแต๊ะโลด เหยียบขี้ตมแน่ดีดขึ้น
สบาย
โอ้ย
กายหัวโลด
ดีดฮอดงอนพู้นติ
มันสิขาดแต่ชื่อแต่ไปใส่เด้
ถือว่าทนอยู่เนาะ
อืม
ไปอีกก็ซื้ออีกบัดนี้
อืม
ไปอีกก็ซื้ออีกของไทยดีเด้อเนาะ
แม่นๆ
คู่หนึ่งพันบาทยังมีเราบ่กล้าใช้เรา
แม่น
โอ้บ่กล้าใช้ถ้าเป็นเงิน
แล้วไผกึมกือพันบาทแบ
คันคันข่อยซื้อว่าหมูนอนหมูว่าหมูนอนนะข่อย
อืม
ถ้าเป็นเงินกีบก็
600,000 กว่า
แสนกว่าบาทหกแสน
650,000 ข้อยบ่กล้าใส่
600,000 กีบ
เนาะ
บ่กล้าใช้เพราะว่าทำนี่ก็แพงแพงเกินอะ
600,000 กว่าบาท
อืมข้อยใส่แต่คู่ละ20,000 30,000เด้อข้อยสูงสุด
อืม อันนี้สองร้อยเรานี่
โอ๊ยบ่มีปัญญาใส่แล้วข้อย
เออมัน 200แล้วมันจั่งทนน่ะนางเอ้ยบ้านเรามีแต่เท่าใด20,000กีบ
หึ
แม่น
ถือบาทเดียวก็หลุดปุด
200พู้
คันว่าข้อยได้ใส่คู่ละแสนก็ถือว่าบุญมีเด้บ่เคยใส่ฮอดแล้วข้อย
บ่ ฮอด 200พู้แสนกว่าพู้นแหละนี่จ้ะ
อืม
กลัวข้อยได้ซะเนาะ
แสนสิบ ค่าละ200เนาะ
ช่วงนี้แม่บ่สบายอะ
เออของข่อย 15,000 กีบของข่อย
เจ้าอย่าขัดใจแม่เด้อ
งานอยากนอนแหละ
ตามใจเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
อยากนอนบ่หรือแนวใดอืม
กล่อมนอน
นอนนอนแล้วบ่ซะมื้อนี้นะ
ยัง
เออบ่ได้นอนซ้ำ
แต่ห้องน้ำอะไรจิกแล้วบ่
นี่แหละ
ใครจิกให้
บ่มีช้อน
เออเปิดน้ำใช้ได้แล้วบัดนี้
อืม
ได้เลยได้เลยว่าบ่ได้เปิดดูเลยมันแห้งก่อน
ตะกี้
เอ้ยมันแห้งก็ได้ไปเปิดตอนนี้ก็
ตะกี้มันรั่วบ่
มันบ่แห้งก็หัวคือเก่าเลยล่ะ
หือ
มันรั่ว
อืม
อืม
บัดนี้ก็อาบน้ำในห้องน้ำก็พกขี้ไคลดีบัดบ่ให้มีเด้ขี้ไคลน่ะ
ก้อนหินมีอยู่บ่
บ่มีก็สิ
เอ้าไปถูสะพานห้องน้ำให้เต็กแล้วเนาะ
แล้วเอาไม้มาปวดมาเหี่ยวนี่ที่แล้ว
หลายเทื่อโกนแน่เนาะ
เนาะ
ไม่หวด แต่ข้าวพ่อข้าวแม่เนาะสาวหาง
เคยใช้อยู่ว่าไม้หวด
แม่น
ใส่ไม่หวด
ถูหลัง
คักอยู่ได้แหละ
บ่
ไม่หวดโอ
ถูขี้ไคลกัน้
ตัดยาวๆแล้วก็หะหั้นเด้
อืม
เอาออกบ่นะไม่หวดนะโอ้บ่เคยเทื่อเห็นอยู่
ออกอืม เจ้าบ่ต้องซื้อดอกอันก้อนหินนะเอาโลด
เห็นอยู่ในเฮือนแม่เฒ่าละงอดละแงดอยู่คิดว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเป็นไปจังติ
เอ อ
โอ้ขี้ไคลออกคักเด้อนะ
อืมอือๆๆๆ
ร้อนร้อนบ่
หวานชนบ่เนาะ
ไปอาบ
แม่น
ได้สาบัวน่ะบ้าน
งาม
หวานทนถ้าว่าเราล้มแขน
ชวนบ้านจอด
อืม
คืออิหยังเราเอาไปข้างไฟมาห่มมันก็สิเซา
อืม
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 ใส่ถูกข้อมันก็ดี ใส่บ่ถูกข้อก็
ถ่ายเยี่ยมมาซะหม้อยอยู่
มันสิมาบ่
อืม ว่าสิมามื้อมื้อนี้ว่ะ
บัดเบิดแหละ
อ้าวคือมาไวแท้
มาไวมาอีกเลยเจ้าบัด
เออ
อืมเป็นหยังอะน่ะ
อยู่ให้เพิ่นลาเพิ่นป้อยเพิ่น
อ้าวน้องแอมนี่เนาะ
อืมไปงานใดก็บ่ดี
ตาย
อืม
คนเฒ่าอยู่กับคนเฒ่า
ไปเลี้ยงคนเฒ่าบ่
คนเฒ่า คนเฒ่าบ่เลี้ยงดอกหั้นอั่นไปขายข้าวปุ้นอิหยังนำเพิ่นเด้เนาะเพิ่
อืม
เออ
อืม
นเพิ่นจ่มเพิ่นเว้า
ก็คือเพิ่นไปงานใหม่แม่นแหล้วเนาะ
มือนี่ก็ชอยปีจนลำแล้วก็โพกขึ้นมา
อืม
อืม
โอ้ช่วยปีลายไว้มือโพง
อืม
อืม
จับมีดหลายเนาะ
อืม
อิหยังล่ะ
เป็นหยังน้อน้องเตอบัดนี้
ไปหาดิ
จักไปเบิ่งแม่เพิ่นก่อน
อืมน้องแอม
ยังน้องเตอ
ไปดินบ่น่ะ
เพิ่นสิมาแล้วเนาะ
ไปดินบ่
แม่ไปดินบ่ยังนี่เหรอ
ยาเพิ่นเนาะเพิ่นไปหาดิ
ไปโลดไปโลด
แม่โอ้ว่าแม่นะ
เออ จั่งใดเจ้าก็เมื่อนอนนอนเพิ่นไปโลด
เออแล้วก็อยากเปิดหูเปิดตาแล้วหากระไข่บ่
ไปดิ้นแล้วเฮ้ยแจ้งเลยเนาะก็ไปหาดิ้นแหน่
อืมให้เราไปดินโลด
ไปดินเดี๋ยวเราเอานี่แม่นเนาะ
เออ แล้วจั่งไว้เนาะจักหน่อยข้อยก็สิเมื่อคือกัน
อืม อืม
เจ้าก็เอากะแลมเข้าไว้ตู้แล้วก็นอนบัดนี้ตื่นมาก็กินกะแลมช่วยหน้าอาบน้ำจั่งสดชื่นเด้อ
คันว่ายังไข่ก็บ่กินเด้อเพราะว่ามันเย็นเด้อืม
แม่นเพราะว่าเจ้ามีช่องฟรีซเอาเข้าช่องฟรีซ
ก็มันหวานเนาะ
อืมเอาไว้อยู่ก่อน
ไว้เด้อ
มันจั่งอ่อนเนาะ
อืมแม่เจ้าก็มันก็อยากไปดินไปหัวเนาะ
คือว่าเนาะ คันว่าน้องเจ้ามาก็ดีอยู่
แล้วเช้าสิเมื่อเมื่อก็ได้เมื่อนอนอยู่แล้วบัดนี้
เออเออ
เออๆๆสบายดีซะ
ไปไปอาสบายดีเด้อล่ะเด้
สบายดี
อ่าสบายดี
อ
จักหน่อย
อืม
โดย
สบายดี
เคลมก็สิเปื่อยได้เนาะ
สบายดี
โอ้ก็ได้เปื่อยๆได้พี่น้องเอ้ย
ละลายหมดแล้ว โอเคเนาะพ่อพี่น้อง
ใจหลายเด้อซื้อมาให้
อ่ะ
สว่างก็สิขอ
บ่สิพันใหญ่บ่
แม่
อืม
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้น้องมะนาวเพิ่น
จังว่า อันถึกอันเพิ่นบ่มักเพิ่นจักกะแลมันคือสีเหลืองแท้สาวบัวเพิ่นเอาหยังเฮ็ด
อ่ะเนาะทางเราก็สิให้ทางสาวมะนาวเพิ่นน้องมะนาวเพิ่
บ่ มันมีแต่แบบนี้
ถั่วเหลืองบ่
นไปพักผ่อนก่อนเนาะ
เด้มันมีสองสี
ทางเราก็สิขอตัว
เออได้สิ
อ้าซ้ำสิกินบาดนี้
เมื่อก่อน อ่ะขอตัวจบคลิปเลยเนาะ
เมื่อกัน
โดยเอาเมื่อเมื่อพักผ่อนเจ้านะ
พักผ่อนเด้อบัดนี้อย่าไปไสเด้อ
อืมอืม
บ่ต้องไป พักผ่อน
พอนอนอยู่เรือนหั้นแหล้ว
อืมเราก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเนาะ FC เนาะอ่ามานี่ก็ขอตัวจบคลิปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ。